ทำงานบ้างครับ เดี๋ยวป้าข้างบ้านก็จะสงสัย <laughs> นะครับ ก็สงสัยกันมาว่าเจ้าของสวนเจ้าของร้านปุ๋ยใช้สูตรอะไรทำไมแตกยอดบ้านละหำจัง อันนี้ของศูนย์นะครับใช้สูตร ยี่สิบสองศูนย์สี่ นะครับอ่าเป็น ปุ๋ยนวัตกรรมนะครับเป็นปุ๋ยยูเรีย เคลือบด้วยอะมิโนครับเป็นปุ๋ย slow release ปลดปล่อยช้านะครับทำให้ ต้นไม้ได้รับไนโตรเจนนะครับ อย่างสม่ำเสมอและกินได้เต็มประสิทธิภาพนะครับนี่นะครับแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนื้อปุ๋ยกันว่ามันเป็นแบบไหน ลักษณะยังไงนะครับ ไหนเรามาแกะดูครับว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี Rainbow Alpha ยี่สิบสองศูนย์สี่ ของ ตรานกอินทรีคู่นะครับเนื้อปุ๋ยจะเป็นยังไงนะครับเนื้อปุ๋ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้เป็นสีเทาๆดำๆนะครับเป็นปุ๋ย เมล็ดเคลือบนะครับปุ๋ยนวัตกรรมนะ เมื่อก่อนนะปุ๋ยนวัตกรรมเมล็ดเคลือบแบบนี้นะครับราคาค่อนข้างจะแพงนะครับแต่ตอนนี้ด้วย เทคโนโลยีนะครับมันก็ทำให้ราคาปุ๋ยเนี่ยครับจะถูกลง เนื้อปุ๋ยก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นี่สีเทาๆ ข้างในจะเป็นเม็ดโฟมสีขาว ข้างนอกจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับเป็นพวก organic matter นะครับ organic matter คือพวกอินทรีย์วัตถุมีอะมิโนมี อาจจะมีโพแทสเซียมด้วยเพราะตัวนี้จะเป็นตัวอ่ายี่สิบสองศูนย์สี่สี่ตัวหลังจะเป็นโพแทสเซียมนะครับ ประมาณนี้ อ่า ดูไว้ และปุ๋ยตัวนี้มันแตกต่างจากยูเรียทั่วไปยังไงครับอ่าปุ๋ยตัวนี้นะถ้าไม่โดนน้ำ นะครับมันก็จะแห้งจะแข็งอยู่แบบนี้นะครับมันจะไม่ระเหยไม่เป็นน้ำไม่เป็นไอเหมือนปุ๋ยยูเรียทั่วไปนะครับแบบนี้มันจะตั้งอยู่แบบนี้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่มันโดนน้ำมันจะละลายเดี๋ยวทำให้ดูในคลิปนะครับ แล้วอ่าเดี๋ยวลองดูว่าน้ำ พอโดนน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงทำไมถึงบอกว่าปลดปล่อยช้า ฟึบ เนี่ยโดนน้ำไปแล้ว โอ้ย เนี่ยพอโดนน้ำไปนี่ขยี้ขยี้ขยี้ตัวสีดำๆเนี่ยครับ จะเป็นพวกอะมิโนที่ได้มาจากพืช ช่วยพืชกินอาหารและพาไนโตรเจนขึ้นไป ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับอ่าจะเป็นแบบนี้เลยเนื้อขาวๆแบบนี้เลย จะเป็นประมาณนี้ แตกยอดบ้าละห่ำเลยครับ นี่นะครับ ใบชุดแรกนะครับสำคัญที่สุดถ้าใบชุดแรกสมบูรณ์ ใบที่สองใบที่สามเราก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ ประมาณนี้